สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะย้ายนะฮะ เดี๋ยวจะขยับเต็นท์เข้าไป ในโน้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะ เอ่อ ขนดินขนอะไรเข้ามาถมที่ของเพิ่นเนาะ พื้นที่ตรงนี้เขาจะใช้นะทุกท่าน เดี๋ยวเราขยับเต็นท์ไปขยับไปโน่นนะฮะ นี่รถเข้าออกทางตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปถอดสมอ เต็นท์ก่อน เดี๋ยวถอดสมอเต็นท์แล้วก็ย้ายเต็นท์ไปขยับไปเข้าใน นะฮะ ไปหาเสียมก่อนนะท่านผู้ชม
ไอ้ยักษ์จอนนี่อะ โตะดีกว่าเดาสู้ดีกว่าโตะ
ตรงไหนเนาะ
เนี่ยเป็นไหม
อืมไปย้าย
ไอ้ยักษ์เป็นเลยนะ
อืม
หัวไม่ซื้อเอาหัว เดี๋ยวเดี๋ยว มามา
อืม
เอาไปมาเวทเข้าไป
รถมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ประมาณนี้แหละ รถเขาเข้ามาตรงนี้ นี่รถไหน
เอาไอ้ตอกกินไอ้ตอกกันนี่กินนะ
ย้ายเต็นท์นะท่านผู้ชม
เวียนหัวใจไป
ผีบ่าวมาแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน
หวาน
ผีบ่าวมาแล้ว
จากผู้รวน
มาเดี๋ยวผมก็จะ ตอกเสาเข็ม มาเพื่อยึดขาเต็นท์
มาเลย
กำลังตามมา
บ่าวเป็นตัวสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ที่วัดบดีทุกท่านดี
ย้ายเต็นท์แล้วครับ
ยาเต็นเด้เขาสิลงดิน
เอาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานมันเลยเหรอ
อ๋อ
วันนี้หยุดบ่
หยุดบ่
บอกว่าผมจะไปทำงานเลย
โอเคโอเคจ้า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 
ไปสาย
ครับไปสายผมไปธุระกับมือเช้าเนี่ย
อืมโอเคโอเคนะครับผม
เพิ่งมาเลยครับ
เออ
ไปทำงาน ครับ
ไหนสายไฟคุณพ่อ
ครับผม
เดิมมาแล้วครับ
โอเคโอเค
ผมเดิมมาแล้วไฟ และ สายดำมันอยู่ในเฮือนผมออกมาให้ครับ
โอ้
เดี๋ยวไปย่างไปแข่งงานเลยจ้ะเดี๋ยวเอาเอง
ครับผมไปทำงานแล้วนะครับครับ
ครับครับ
ครับผมครับ
ทำงานนะครับ
ครับเอาโชคดีโชคดีสู้ เดี๋ยวนี้ลงอัคระก่อน เห็นเขาได้ยุ่มอยากจะมีลูกใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเจอบ่าวที่อาจารย์บ่าว พลังจิต
บอกวิธีเหรอ
วันนี้เดี๋ยวทำให้เนี่ย เฮ้ย
เราก็พูดไป
อาจารย์บ่าววันนี้เดี๋ยวอาจารย์เอกพลังจิตเนี่ย
เอาเอาของพี่เบาให้รอดก่อน
อะไรเฮ้ย
เรื่องลูกเนี่ย
พี่บ่าวเขาไม่เอาลูก
ไม่เอาแล้วเอาแล้วเอาทำไมล่ะ
อืม
ไม่มีเยอะเปล่า
มีมีมีทำไมมีก็ ลูกคลานตายก่อนลูกแล้วมาทำไมล่ะพอแล้วยืนร้องไห้อะไรสงสารลูกเปล่า
เหรอ
เคยแล้ว
เออ เดี๋ยวไอ้นี่มันเย้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่บ่าวเสกคาถา
คนบ้าเห็ดชาแนล
ไม่ไม่ ไม่อาจจะเอกอ่ะเอกอ่ะ
อะไรอ่ะ
อาจารย์เอกบอก
เออ
เอกเอกบ่าวเอกเราเนี่ยบอก
อย่าเอกพลังจิตอ่ะเอ้ย
ไม่รู้ อยู่ดีๆก็
ท้องแน่ท้องแน่เจ้าเนี่ยท้องแน่
มาเสกอะไรให้ค่อยก็ไม่รู้
เอาสิกลูกเขาท้อง เออนะครับผมก็ เลย
นะ
คุยสอง อืม
ย้ายสิ่งนี้ด่วน
โอ้ยเอว
มาถึงก็ มาเสก
อะไรก่อนเลย
เราเหลือนี่ด้วยเนาะเราต้องย้ายอันนี้ด้วย
ทำไมเขาเข้ามานี่บ่
ไม่ไม่เผื่อไว้
เราก็เตรียมไว้เลยเนาะรถเห็นรถดินเขาวิ่งดินข้างในอยู่
เผื่อรถเข้ามาเขาจะได้เข้าเลยนะจะได้ไม่ต้อง เคลียร์ของเรานะ
เออวันนี้เราไปทำอะไรวันนี้ งานวันนี้
ไม่รู้
วันนี้บอก
เออ
งานของเราบอก
ผมเออ
ผมผมจะขึ้นข้างบนผม
เออตัดก่อนตัด
อืม
ที่น้องอัดไอเขา
อืม
อืม
ไปครับบอก
อืม ตัดเพราะ ข้างหลังต้องตัดได้ข้างหลังเพราะว่าต้อง
อืม
มีตัว บังอยู่
การย้ายสำนักงานใหม่นะ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นก็จะใช้
มาถึงก็เสกให้ท้องเลย
จ่ายเข้า
โอ้มันยิ่งไม่ท้องเลยพี่บ่าวนะ
ก็มาพร้อมแล้วนะครับ
นะครับผม อ่ะวันนี้ครับผมก็จะมาตกแต่ง
เจาะหัวใจคือ
อ่าสังกะสีที่ยื่นออกมานะ มีมีสังกะสีที่ยื่นออกมา แต่งสวยงามก็ อ่า ต่อไปก็ดูตอนต่อไปเนาะเนาะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
ฮะ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ย นี่ต้องย้ายเลยนะ
กัปตันบอกว่า อย่าเสกใส่ผมผมไม่เอาแล้ว
ผม เดี๋ยวคลิปหน้าไปคุยแผนเนาะแผนแผนงาน ไม่มีแผนอยู่ เพราะว่า
ต้องยึดอันนี้พี่บ่าวก่อน
เพราะว่าจะก่อบล็อก ก่อไม่ต้องต้องมุงทาก่อนเสร็จก่อนใช่ไหมเทพื้นเสร็จก่อน
ต้องเอาไปซ่อน
เออต้อง เดี๋ยวนี้จบก่อนนี่ เออ ลุมข้างหน้าก็ขุดก่อน
ครับผม
อืม
ด้านหลังเลยนะ
ใช่งั้นก็ก่อบล็อกไม่ได้นะเรายื่นออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เออนี่เรายื่นออกมานี่ใช่ไหมยื่นมาโผล่มานี่ เอาต้องเทพื้นเรียบร้อยก่อน
หรือเสาเราเป็นเสาเหล็กไปเลยก็ได้
เออ ใช่
เพราะเหล็กเรามีอยู่แล้ว
เออ เออ ใช่
ย้ายด่วนนะท่านผู้ชม
เออนี่ต้อง
ที่เขาโหภาค
นี่ต้องทรายต้องพัดออกนอก ครับ ออกนอก เออ เออที่แบกปั๊บ วางท่อของน้ำคุณลุมปั๊บนะเทพื้น อันนี้ก็ทำให้สบายอันนี้ทำอะไรก็ได้หมด ฮะ ก็น่าจะ นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่หรอ ที่สอง อันนี้สอง ก็กว้างเหมือนกันนะก็เท่ากับนี่นะกับตัวบ้านนะ หน้าสองอ่ะ
ประมาณสอง
ถ้าไม่ได้ก็
น่าจะได้ หน้า
ต้องเข้าได้นะเข้าได้ก่อน
ได้หกร้อยมาได้
เนาะ
เข้ามา ตรงเข้ามาเลยหน้า
โอเคนะทุกท่าน ก็
ก็วันนี้คืองานเราก็
ตอกเสาเข็มไว้เรียบร้อย
ลงพื้นให้
มัดก็จบนะฮะ
เยี่ยม
ฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ